สวัสดีครับ โตโยต้า วีออส หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสาม มาแล้วจ้า ตัวนี้สีขาวนะครับ ไมล์น้อยนะครับ ผ่อนสบายๆเพียง สี่พัน เอง เหมาะสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ รายได้น้อยผมแนะนำตัวนี้เลย หรือซื้อสดก็ได้นะครับ ราคาเพียง สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ งบน้อยซื้อคันนี้ได้เลย โทรหาผมนะครับ น็อตเพชรยนต์มีนบุรีนะครับ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า สอง สอง หก เก้า หนึ่ง นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำรถนะครับ ตัวรถให้คุณลูกค้าดูเลย นี่นี่นี่ตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับ ตัวโลโก้ของเราเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดกับสีรถได้สวยมากเลยนะครับ ตัวรถหน้าเท่ๆนะครับ เลขทะเบียนนะครับ ห้าสามหนึ่งแปด เลขสวยๆเลย หลอดไฟนะครับ หลอดไฟนี้ตัวยังสวยๆนะครับ กลมๆนี่เห็นไหมครับ หลอดใสๆเลย ตัวนี้ครับ ดูด้านข้าง แม็กอัลลอยนะครับ ตัวล้อของเราเป็นแม็กอัลลอย แม็กอัลลอยตัวนี้นะครับ ขอบแม็กนะครับ ขอบยางตัวนี้นะครับ อยู่ที่สิบ อ่า สิบห้านะครับ ตัวขอบยาง สิบห้า นะครับ ล้อหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ น็อตสี่ล้อนะครับ น็อตสี่ตัวล้อนะครับ อ่า แล้วดูยางครับ ดูยางสวยๆเลยนะครับ ยางเนียนๆเลย ดูนะครับคุณลูกค้า นี่เป็นไง อ่า สวยๆเลยครับ กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้นะครับ สีขาวนะครับ ตัดกับสีตัวกระจกด้านข้างรถได้สวยมากเลย ตัวกระจกรถของเรานะครับ ติดฟิล์มนะครับ ฟิล์มรอบคัน เดิมๆจากโรงงานนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลย ยังมีโลโก้โรงงานอยู่ครับของโตโยต้าเนาะ นี่ครับ ตัวกระจกยังมีอกนะครับ ด้ามจับ ด้ามจับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ด้ามจับเป็นสีอลูมิเนียมสวยๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาดูภายใน อันนี้ด้านในของคนขับนะครับ ดูด้านในของคนขับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับ ตัวรถนะครับ ตัวนี้เนาะ นี่นะครับ ที่พักแขนของคนขับนะครับ เราจะมี อ่า ที่เปิดกระจกนะครับ ที่เปิดกระจกของอยู่ด้านของคนขับนะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็มีล็อกกระจกนะครับ แล้วก็ล็อกประตูให้นะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้นะครับ ตัวแผ่นตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ อ่า แล้วก็โปะด้วยหนังตัวนี้ครับ หนังนุ่มๆ หนังนุ่มๆนะครับ ตัวนี้เนาะ คุณลูกค้าจะได้สัมผัสถึงความนุ่มเวลาวางพักแขนได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่า กระจกนะครับ ตัวนี้ยังที่ปรับกระจกนะครับ ที่ปรับกระจกยังเป็นรุ่นแบบสามารถปรับมือได้นะครับ ตัวนี้เนาะ ปรับได้ภายใน ถือว่าค่อนข้างดีนะ ทำมาได้ดี อ่า มาดูที่พัก อันตัวนี้เป็นที่เก็บแก้วนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้อีกหนึ่งที่ โอ้โห ให้ที่เก็บแก้วน้ำค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่า อันนี้ภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ อ่า อันนี้กุญแจเรามีกุญแจให้คุณลูกค้านะครับ นี่กุญแจ ส่วนตัวหน้าปัดนะครับ เข็มไมล์จะอยู่ตรงกลางนะครับ จะอยู่ตรงกลางเลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้คุณลูกค้าดูนะครับ อ่า เหยียบเบรกไว้นะครับ แล้วก็ อ่า เป็นไงครับ นี่นะครับ มามาดูภายในเนาะ ก็ตัวนี้นะครับ จะมีแอร์แอร์นะครับแอร์สี่ แอร์ปรับความแรงได้ถึงสี่สี่แหละอ่าถึงความแรงรวมได้สี่ตัวเลยนะครับถือว่าค่อนข้างจะแรงนะครับ นี่ อันนี้ให้ดูนะครับคุณลูกค้าเป็นไงครับ แล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัยเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ค่อนข้างดีนะจับมานุ่มนะครับ นี่ให้ดูเลยเนาะ ก็ภายในครับตัวนี้ตัววิทยุนะครับรองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับแล้วก็ แผ่น เอ็ม พี สาม ได้นะครับตัวนี้ครับแผ่น ซี ดี ก็มีนะครับปรับความดังวิทยุได้นะครับถือว่าโอ้ให้มาครบเลยนี่ครับรองรับวิทยุได้หมดเลยก็ภายในอีกก็จะมีนะครับตัวกันแดดอ่าตัวกันแดดให้สำหรับผู้ขับนะครับแล้วก็ ผู้โดยสารด้านข้างนะครับมีให้หมดเลยตัวนี้เนาะไฟไฟก็ติดด้วยนะครับตัวนี้เนาะเรามีไฟไฟติดทั้งสองหลอดเลยนะครับหลอดไฟยังขาวๆเลยนะครับไม่เหลืองนะ กระจกมองหลังโอเคดีชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับแอร์แอร์มีช่องแอร์นะครับหนึ่งสองถือว่าเยอะอยู่นะครับตัวนี้นะ เบาะนะครับตัวนี้มันเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้านุ่มๆ เบาะผ้านุ่มๆเลยนะครับคุณลูกค้าเบาะผ้านุ่มๆถักได้สวยนะ ส่วนตัวผมยังมองว่าถักได้สวยเลยเอาอย่างนี้คุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการเห็นรถชัดเจนนะครับเข้ามาหา อ่าเข้ามาหาเจอผมได้เลยครับที่มินบุรีนะครับที่เพชรยนต์มินบุรีนะครับตัวนี้เนาะเพชรยนต์มินบุรีนะครับเกียร์ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด step นะครับถือว่าโอเคป้องกันไม่ให้เด็กนะครับดึงเกียร์เล่นได้นะครับเพื่อไม่ให้รถไหลนะเบรกมือนะครับมีที่เก็บสัมภาระให้สำหรับ คนขับนะครับถือว่าโอเคเนาะผมดูโดยรวมถือว่าสุดยอดนะ โดยรวมใช้ได้เบาะข้างในก็นุ่มนุ่มสบายนั่งเบาะก็ปรับได้นะครับตัวนี้นะ เบาะปรับได้ด้วยนะครับพวงมาลัยก็ปรับได้ด้วยเหมือนกันนะครับยกหน้ายกหลังได้นะครับตัวนี้นะครับอ่า เรามาดูเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านในอ่าเดี๋ยวมาดู มาดูที่นั่งผู้โดยสารนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้หน่อย อันนี้ผมเปิดประตูที่นั่งผู้โดยสารนะครับผมไล่น็อตนะครับ ผมวิธีการสังเกตรถว่ารถเราเนี่ยถูกถอดประตูไม่ให้สังเกตดูที่น็อตนะครับน็อตตัวนี้นะครับ น็อตนะครับถ้าหากว่าถูกขัดอย่างนี้แสดงว่าน็อตต้องถูกเปลี่ยนนะครับรถของเรานะครับตัวนี้นะครับประตูนี้เราได้ถอดทำสีใหม่นะครับเพราะว่ารถมีร่องรอยการถูกถูกเฉี่ยวมานะครับถูกขูดมานะครับ เราก็จะเปลี่ยน เราก็จะเปลี่ยนใหม่ให้นะครับตัวนี้เราทำสีให้ใหม่เลยแต่ร่องแต่ไม่เคยถูกชนนะครับแค่ถูกทำสีเฉยๆนะครับอ่า อันนี้คือที่นั่งผู้โดยสารนะครับด้านหลังเนาะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็เบาะนุ่มนะครับเบาะนุ่มมาก เบาะยังนุ่มเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เนาะอ่า แล้วก็มีที่เก็บของให้นะครับ มีหลอดไฟ หลอดไฟด้านหลังให้อีก โอ้ให้หลอดไฟมาค่อนข้างเยอะมากเลย นะครับ ตัวนี้อ่า เดี๋ยวมาดูท้ายกันหน่อยนะครับ อ่ามาดูท้ายนะครับ นี่อันนี้ท้ายนะครับ ดูไฟท้ายโอ้โหสวยๆดูท้ายสวยมากเลยนะครับนี่ ไฟท้ายหลอด แอล อี ดี นะครับ ไฟติดทุกหลอดเลยนะครับ เลขทะเบียนยังชัดแจ๋วนะครับ ห้าสามหนึ่งแปด นะครับ กรุงเทพด้วย โลโก้ชัดทุกตัวนะครับ โลโก้ตัวหนังสือไม่หลุดไม่หายนะครับ ยังเงาเงาอยู่เลยนะครับ นี่แล้วก็มีไฟท้ายให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะ นี่ไฟสองตัวหนังสือก็ชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวติดแก๊สนะครับ ท่านใดที่ต้องการเดินทางหรือใช้รถบ่อยๆ ผมแนะนำคันนี้เลยประหยัดน้ำมันมากเลย เพราะเราใช้แก๊สแทนนะครับ ส่วนอะไหล่สำรองตัวนี้เราแถมให้กับรถด้วยนะครับ เป็นยางอะไหล่สำรองนะครับ ตัวนี้ ยางอะไหล่สำรองให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับนี่ นะครับ เรามีให้กับคุณลูกค้าด้วยอ่าวิธีการสังเกตรถง่าย ๆนะครับ ตัวนี้นะครับน็อตนะครับ น็อตของเรานะครับ ถ้าหากรถถูกเคยถูกชนมานะครับ จะต้องอ่าตัวนี้จะคดจะงอนะครับ ตัวกลมๆนี้จะไม่มีจะไม่คดสวยอย่างนี้นะครับ นี่นะครับดูสังเกตดูง่ายๆเลย ตัวนี้นะครับยังกลมเหมือนเดิมเลยแสดงว่ารถนี้ไม่เคยถูกชนท้ายนะครับ ไม่เคยถูกชนท้ายนะครับ นี่ผมจะไล่คุณลูกค้าดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วซีลยางตัวนี้จะติดกับฝาถังนะครับ ถ้าหากว่า ถูกถูกชนท้ายจะต้องเปลี่ยนซีลยางนี้ด้วยนะครับ อันนี้ซีลซีลท้ายยังเหมือนเดิมแสดงว่ารถนี้ไม่เคยถูกชนท้ายนะครับ ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ดู นี่ผมไล่คุณลูกค้าดูเลย เห็นไหมครับ สวยๆโดนๆเลย สวยๆโดนๆเลยนะครับผมไล่คุณลูกค้าดูเลยนะครับ ถือว่าให้มาถือว่าเป็นรถค่อนข้างสวยนะรถค่อนข้างดีมากเลย นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูประตูที่นั่งผู้โดยสารนะครับ ตัวอ่าตัวเติมน้ำมันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะอยู่ด้านด้านซ้ายนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายของผมนะ อ่าตัวล้อด้านหลังนะครับล้อด้านหลังเป็นล้ออัลลอยนะครับ ตัวนี้นะครับ ล้ออัลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ครับให้ดูใกล้ๆเลย ให้ดูใกล้ๆเลย ตัวนี้ตัวยางนะครับ ตัวยางเราเป็นตัวยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถือว่ายางยังใหม่อยู่เลยนะครับ ยางยังใหม่มากเลยอ่าให้ดูใกล้ๆเลยว่าดอกยางยังสภาพดีมากเลยนะครับ ชัดนะครับเห็นนะครับอ่า ยังสภาพดีมากเลย ส่วนตัวล้ออ่าตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ถือว่าโอเคอยู่แม็กขอบ สิบห้า นะครับ ด้านหลังตัวนี้เป็นดิสเบรกครับ ด้านหน้าเอ้ยด้านหน้าด้านหน้าบิดดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกครับ อ่านี่ผมเปิดประตูมาให้ดู มาดู ภายในนะครับ เมื่อกี้ผมให้คุณลูกค้าเห็นแล้วเนาะ อ่า นี่เบาะนะครับ อ่า คุณลูกค้าเห็นนะครับ โอ้ค่อนข้างจะกว้างนะ ประตูผมว่ากว้างมากเลย อันนี้ที่พักแขนนะครับ ผู้นั่งผู้โดยสารเนาะ นี่นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นเบาะนุ่มๆนะครับ อันนี้เบาะนะครับ ส่วนนี้เป็นพลาสติกนะ อ่า ถือว่าโอเค รถแข็งแรง เก็บมา เก็บงานได้ดีนะครับ ทำงานออกมา คือเท่าที่ผมสังเกตนะ ผมว่า เจ้าของเก่าเนี่ย ค่อนข้างจะดูแลรถดีมากเลยนะครับ นี่ดูแลรถดีมากเลย โอเค อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องกันหน่อย เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดู ดูตัวเครื่องนะ อ่านี่เครื่องนะครับ ผมให้ดูเลย เราเปลี่ยนแบตให้คุณลูกค้านะครับ เปลี่ยนแบตให้คุณลูกค้าใหม่หมดเลย เครื่องไม่มีคราบน้ำมันนะครับ ไม่มีร่องรอยน้ำมันไหลนะครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า ผมไล่คุณลูกค้าดูเลย ไม่มีคราบสนิมครับ เพราะเครื่อง เพราะว่าของเพชรยนต์เราเราไม่รับเครื่องจมน้ำนะครับ หรือยกเครื่องมาเราคัดเกรดนะครับ รถเกรด A นะครับ อ่าคุณลูกค้าดูเลย โอเค อ่ะ เออเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง ครับผมตัวนี้นะครับ โตโยต้า วีออส หนึ่งจุดห้า เจ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ท่านใดที่งบน้อยนะครับ อ่า ติดต่อหาน็อตได้เลยนะครับ ตัวนี้สตาร์ทอยู่ที่ สี่พัน นะครับ ราคาเครื่องสองอ่าราคารถนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ โทรหาน็อตเพชรยนต์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า สอง สอง หก เก้า หนึ่ง นะครับ ท่านใดที่สนใจรถ อ่า โทรหาผมหรือ พิมพ์ข้อความใน YouTube ก็ได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ